สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ NUT STUDIO วันนี้อยู่กับการ สอนทำ T-shirt ใน Roblox ครับ วันนี้ผมจะไปเร็วหน่อย โอเค อย่างแรกครับเข้า Google อยากอยากเอาชุดอะไร เดี๋ยวผมสอนครับ ไป เราไปเลือกกันเลย ขอโทษทีกดผิด ผมจะเลือกรูปนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปบันทึก โอเค มาตรงหน้าอวตารแล้วครับพี่กดตรงอวตารนี่ ผมมี T-shirt มากมายเลย ไป ไปกันตรงที่ costume classic T-shirt แล้วก็มาตรงนี้ พอเสร็จแล้วนะก็ทำการรอ หลังจากนั้นก็ทำการมารอก่อน ก็ทำการใส่อันนี้ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมทำอะไรเสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียว โอเค เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมาตรงรูปฟันเฟืองครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเรามาตรงที่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนมาตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงที่เมาส์ผมชี้ เสร็จแล้ว ไปดู ต้องออกเข้าใหม่ด้วยนะครับ นี่เป็นไงเสร็จแล้ว แบบง่ายๆ ไม่ต้องยาก เวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ